ในคลิปนี้พวกเราจะมาเล่น Minecraft ดาบพิฆาตอสูรแต่เลือดของพวกเราแชร์กัน นั่นคือถ้ามีหนึ่งคนตายแล้วก็ ทุกคนจะตายกันหมด ซึ่งภารกิจของเราคือการกำจัดอสูรข้างขึ้น รวมถึงเจ้ามุซันสุดโหดจะชุลมุนวุ่นวายแค่ไหน ก็ไลค์แล้วไปดูกันเลยซึ่งวันนี้ก็มาบนข้าวคุณไฟเช่นเคยนะครับผมขอเสียงหน่อยโอ้ย
อุ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ๊
โดยในวันนี้นะครับผมเลือดเราจะแชร์กันนะซึ่งเราก็ต้องทำการกำจัดคิวบัตจิมุซันให้ได้นั่นเองคุณคิดว่าจะ
โอ้
อ
ทำได้ไหม
โหมันจะเล่นยังไงวะเหมือนเล่นคนเดียว
า
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่มันเริ่มเลย
<chuckles>
กันแล้วกันนะ
ทีนี้เราก็จะรู้แล้วว่าใครเป็นจุดอ่อน
เราต้องมีความสามัคคีกันไหม
ได้
โอเคโอเค
วันนี้ระวังทุกย่างก้าวฟังคำผมนี่อ่ะ
โอเคโหแต่ว่าอาหารเหมือนมันจะไม่
อือ
เฮ้ยผม
แชร์กันนะอาหารน่ะ
มานี่ไงมานี่ผมมีของให้ทุกคนเลยมานี่มานี่ตังมานี่
ไหนไหน
งี้
ฟ้า
ไหนไหนไหน
ถ้า
ไปนี่ฟ้าไปหนึ่งสองสามไอ้
ไหนไหน
งี้ถ้า
เฮ้ยเอามาหนึ่งเอามาหนึ่ง
สวย ไปไป
งี้ถ้าสมมุติมีคนหนึ่งกินเลือดนี่เราจะกลายเป็นอสูรหมดเลยเปล่า
อ่า
3
อาจจะยังนะผมว่าเดี๋ยวอุ้ยเจอนี่ด้วยเจอทันจิโร่ดีตีหน่อยได้ไหม
เฮ้ยลองดู
อ๋อไหนลองตีดิมันจะตายใช่ป่าวะดูดิ
อย่าลองเฮ้ย
อุ้ย
โอ๊ะ โอ๊ะ โอ๊ะ
เฮ้ยโอ้โห
โอ๊ะ โอ๊ะ
แสดงว่าระบบใช้งานได้
อา นี่คือตัวอย่าง นี่คือตัวอย่าง ตัวอย่างก็คือว่าคนดูจะเห็นฉากนี้อีกหลายรอบ เลย <chuckles>
โอเคเราต้องฟาร์มขนมปังไว้นะเพราะว่า
โคตรงาม
เวลาสู้เนี่ยแม่งใช้ของเยอะมาก
ผมไปลงเหมืองแล้ว เราเตรียมตัวล่าอสูรดีกว่า
เก็บ
เราสามัคคีรอบนี้นะ
มุซันตีด้วยดาบเหล็กตายไหมเนี่ย
โอเคโอเคโอเคแต่ตอนนี้ใกล้จะมืดแล้วนะใกล้จะมืดแล้วอาหารพร้อมเนี่ยโอเคโอเค
โอ้ครับอยู่นี่นะใช่ไหมวางไว้
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ มาผมว่าใกล้ละใกล้ละ มันมี villager drop อย่างงี้ไหมเนี่ยกินได้ไหม
เนี่ยทำเป็น100 วันได้ไหมอย่างเงี้ย
<laughs> อย่าให้ถึง100 วันเลยโอเคโอ้ในกล่องอ๋อในกล่องมีชุดเหล็กนี่มานี่
อ่า ครับ นั่น
มีขวานไม้อยู่นะมันไม่ได้ถ้าเราช่วยกันตีได้เว้ยเนี่ยเรามารวมกัน
นี่คุณตัง
ช่วย
คุณตัง นี่
เดี๋ยวไปเอาจากไหนเนี่ยมึงครับมึงครับ
รูมอร์ทัล รูมอร์ทัลรูมอร์ทัล
โอเคโอเคโอเคดีดีดีคือเรามากัน3คนไงคือถ้าจะแพ้ศูนย์มันก็ไม่ใช่เรื่องนะ
โอ๊ย
โอ้ยอย่าเจ็บเยอะเจ็บเยอะเดี๋ยว
อะไรอะ
เออ ๆ ๆโทษๆ
เรามืดก่อนนะ
ๆ
นี่เราเป็นการสเกล
โอ๊ะ
โอ๊
เอ้ย
เอ
ย
เฮ้
ล่วง
อ
ย
เลย
มันก็เริ่มลดลงไปเรื่อยๆนะอย่างเงี้ย
ไหนตั้งอยู่ไหนเนี่ย
โอเคเจอซอมบี้เจอ
เฮ้ย
เฮ้ยโทษโทษ
ซอมบี้มีใครเจออะไรยัง
เฮ้ย creeper creeper
ทำไมไม่มีอสูรมาหรือว่าลืมลง mod ดาบพิฆาตอสูรมา
ไม่หรอกครับเจอทันจิโร่แล้วไงเมื่อกี้
อ๋อว่ะผมว่าแถวหมู่บ้านต้องมีแหละนี่อุ้ยเจอแล้วนี่นี่นี่หมู่บ้านเลยหมู่บ้านเลยกลางหมู่บ้าน
เฮ้ย
มาๆ
เลยนะ
ๆ
นี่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 ทุกคนนู่นนู่นเห็นบ้านเห็นบ้านนั่นน่ะอยู่กลางหมู่บ้านเลยนะตัวเดียว
ไหนวะ โอ้โหตัวอะไรวะหน้า
โอเค กระโดดเข้าไปแล้วก็ล่อมันขึ้นมานะ
ต้องนัวนะ
โอเคโอ้ยขึ้นก่อนขึ้นที่สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นสูง
ตัด ตัด เอ้ย
ขึ้นที่สูงโอเคโอเคสวยสวย มันไม่ตีเลยว่ะโอเคโอ้ยชิวชิว
ชิวชิวงี้เอ้ยมีสองตัวเลยว่ะ
อุ๊ย 2 ตัวเลย
ชิวชิว
เฮ้ยสามตัวมาเลย
อุ๊ย 3 ตัว
อย่า
เอ้ยตังมาอยู่ใกล้ทำไมเนี่ย
เฮ้ย
โอเคโอเคตัวนี้ขอสักตัวเดียวขอสักตัวเดียวโอเคโอเคอุ้ยสวยงามนี่ได้มาแล้วนะ
เออมาเปลี่ยนกัน โอ้ มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยได้ดาบยังโอเค
โอเคตอนนี้เราได้ชุด ได้ดาบมาแล้วโอเคสุ่มปันก่อน อุ้ย
ตัวดิ
ครับ
อุ้ยแหลกเลย
ได้ปานหมอก
ฟึบ
นี่เลย
ได้ปานหมอกเหมือนกัน <chuckles>
อ้าวแล้วคุณข้าวได้ปานอะไร
เฮ้ยปันหมอกหมดเลยปะ
ไม่ใช
อ๋อปัน
เข้า
่
ปันลมปันลมปัน
ได้ปาน
ปลโลม
ลมปันลม
วายุไป
ว่ามา
ไปครับผมนะมาแต่เวลาออกล่าแล้วนะครับผมมากี้ของเราแน่นอนนะว่าเราต้องกำจัดมูซันให้ได้นะซึ่งการที่เราจะไปฆ่าอสูรข้างขึ้นโหดๆเนี่ยเราต้องฆ่าอสูรกากก่อน
มันมีท่าพุ่งไหมอะ
โอ้ยตัวอะไรนะ
มันน่าจะมีแต่นี่อสูรอันนี้เป็น
ปานหมอก
Temple Demon นะอสูรธรรมดาจะได้ไปไหนแล้ววะ
นี่ก่อน
โอ้ย
นี่อสูรอสูรอสูรตัวเขียวอสูรตัวเขียวอสูรอยู่นู่นอสูรอยู่นู่น
เลยนี่ก่อนเลย
โอเคตามอุ้ยคุณมันมีทับพุ่งด้วยเหรอทับพุ่งนะโอเค
ไหนตั้งอยู่ไหนอ๋อ
เออ
รอบน้ำ
เฮ้ยเฮ้ยโดนอะไรอ่ะ
อย่าหนีไปไหนหนี
เรียบร้อยเรียบร้อย
โอเค สวยมาถ้าเกิดเราอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยโอ้ยมีถ้าอยู่ใกล้ๆกันไว้เนี่ย เวลา
อืม
ทำ damage มันจะได้ด้วยพร้อมกันนะโอเคไปโอเคสวยนี่ขึ้น
อืม
เออมีสูตรแล้วเฮ้ยเจอหุ่นโยริจิเจอหุ่นโยริจิ
แล้ว มุซัน อย่าเลยดีกว่านะถึงจะได้จีอ่ะ
ซัดเลยต้องซัดเลย
ท้าทายท้าทาย
อาจจะยังนะ
ท้าทายระบบท้าทายระบบ
ผมว่าอาจจะต้องไปที่เขาสกิริว่ะเพราะว่าตรงเนี้ยมอนมันไม่ค่อยเกิดนะ
นี่ตรงนี้ มีอสูรอสูรโจ๊กเกอร์หัวเขียว
โอ้ยอสูรโจ๊กเกอร์คือตัวอะไรวะ
ไหน อาจจะผิดตัว
<chuckles> อสูรโจ๊กเกอร์นี่อยู่ตรงนี้คุณตังนี่อสูรโจ๊กเกอร์
โอเคสวยโอเคโอ้โหอีกาตกใจนึกว่าเพื่อนตายนะมันไปครับผมนะนี่เราต้องออกเดินทางหาเขาสกิรินะผมว่า
โอ้
ถ้าเจอเขาสกิริเนี่ยมันน่าจะ
ยขอตกใจ
เราไม่ได้ออกเดินทางหาวันพีซเหรอ
ตอนนี้เราไปหาวันพีซกันอยู่ใช่ไหมเนี่ยตอนนี้
อาจ โอเคเดี๋ยวนี้มาตีลุม
ครอสโอเวอร์เออว่ะไม่ต้องทำอะไรเลยว่ะ
ไปโอเคนี่ฟาร์มครับ
หิวจัด
เดี๋ยวเราไปสู้กับหนวดขาวไม่ใช่เหรอ
จะสู้กับหนวดขาวทำไม
เดี๋ยวอสูรโจ๊กเกอร์อสูรโจ๊ก
อสูรเขียว
ลุม เอ้ยมันไม่ตายได้ไงวะ
โอ้ย
ไม่ตายมันแข็งจังวะแข็งจังเลยโอเคเรียบร้อยขึ้นแรงแล้วเฮ้ยผมว่ามันอยู่ไม่ไกลหรอกเว้ย
เกอร์ นี่ไงผมกดที่อีกาได้นี่พิกัดขึ้น
เดี๋ยวผมไม่ขึ้นมาคุณพาไปหน่อยถึงจุดนี้ผมเลยนึกขึ้นได้ว่าที่ผมกดแล้วมันไม่ขึ้นเพราะว่าอีกาผมได้ตายไปตั้งแต่แรกแล้วนั่นเองโธ่ชีวิตอ๋ออีกาผมตายไปแล้วนะก็ว่าอยู่ทำไม
เอ้ย
อ๋อผิดไปแล้วโอเคไปตอนนี้อุ้ยอาหารยังมันก็มีอยู่นะแต่ว่าไม่รู้จะเพียงพอสำหรับการต่อสู้หรือเปล่า
เสียว
หลุดมาได้ไงมันเกิดเยอะจังเกิดเยอะจังเลยเกิดเยอะจังเลย
โอ้ยสเกลเหรอ
ลุม
เออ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 
เรียบร้อยขึ้นแรงรัวๆนะ
ทำไมแรงขึ้นเร็วจัง
อ่ะแล้วโหดไงเดี๋ยวนะนี่คืออะไรเนี่ยคือเราจะออกไปหาแกนไลน์จริงเหรอไปนี่ไป
โลสำเภากันเถอะ
ออกแกนไลน์เอาไปผมนี่ไปเอ้าจะลงทำไมเนี่ย
มาแล้วจ้า กดผิดครับผม
อ๋อโอเคครับโอเคไปครับผมมาช่างมันทิ้งเรือเลยแล้วกันเอาจริงนะถ้าเกิดว่าเรามีเสื่อเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถข้ามเวลาได้นะ
นั่งปิกนิก
ไม่ใช่คนละเสื่อกัน
ไง
ไม่ใช่เสื่อนะเอาไว้นอนอ่ะเสื่อไว้นอนอ่ะเขาเรียกว่าถุง
เสือ เอาไว้ใส่
นั่นเสื้อ
อันนั้นเสื่อ
เฮ้ยนี่ไงอสูรนี่ไงอสูรอสูรอสูรตั้งอสูร
ไหนโอเคอุ้ยตกใจโอ้โหมันเนียนมากเมื่อกี้มองไม่เห็นโอเคสวยมากสวยมากโอเคอุ้ยข้าง
โอ้ย
อุ้ยใหญ่มาก
หน้ามีเจอเขาหน้าตาไม่ใช่นี่หว่ามันก็เหมือนกันนะโอเคอุ้ยแต่ว่าปานหมอกมันไม่มี
ฝั่ง
fall damage หรอ โอเคมี
อ้าวเป็นผลโลเกียไง
เฮ้
ไม่ใช่ไม่ใช่พวกผมวิ่งหาบ้านคุณซากอนจิเพื่อที่จะเอาเสื่อมาข้ามเวลาแต่ดูเหมือนว่าในเขานี้มันจะไม่มีวิ่งหาจนมืดอะโอเคตอนนี้ก็มืดแล้วเรียบร้อยนะโอเคคือตอนนี้มันอันตรายมากนะเพราะว่าเราอยู่ในเขาไซกิรินะที่
โทษทีโทษทีโทษที
อสูรมีโอกาสเกิดได้ทุกเมื่อโอเคนี่
อ่า
นี่
มาแล้ว
อสูร
พูดโอเคอู้สองตัว double อสูร double อสูรคุณครับอยู่ไหนวะ
ดับเบิลอสูรเหรอ
<laughs>
มา
มานี่สวยข้างหน้ามีเ
อยู่แล้ว
มาอีกเอา
อาลุมโอเคสวยงาม
ใส่ดีรออะไรอะ
ลืม
โอเคผมอุ้ยข้างหน้าเป็นอายาบะนะไม่ใช่วะ
ร้อย
ยังไง
ไหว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 ไม่ตาย
ไม่ใช่ อันนั้นคนนะอันนั้น
โดนเสสื่อนะใส่
โอเคเอ้ยไม่ใช่เหมือนกันนะอันนั้นก็อาจจะโหดเกินโอเคไหมผมเดินตามนี่
เอ้ยเอา
นี่ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ามีเอาข้างหน้าตีเองเอา
ว่ะ เดินตามอสูรไม่มันตีกันเองมันตีกันเอง <laughs> มันตีกันเองทำไม
ไอ้นี่ยาบะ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 
เฮ้ยอะไรเอ้ยอสูร
โอ้ยอย่าบ้า
มันตีเรามันตีเรามันตีเรา
ขึ้นเลยคืออยากเจอแบบเน้นๆน่ะสักตัวว่ะ
มีแต่อสูรข้างบ้านตอนนี้
ข้างบ้านเหรอ
มันมีแต่สุดข้างบ้านนะอุ้ยไฮโล เอ้ย
ไฮโร่เอาไหมเอาไงดี
หรือเปล่า
มันก็ โอ้ย
เฮ้ยไม่ทันแล้วเอาแล้วล่ะเอามา
เอาไปมันเอาแล้วโอ้ยระวังตายระวังตายนะระวังตายระวังตายอย่าตายนะอู้ระเบิดโอ้ยโอเค
ตายแล้ว
โอเคโอเคโอเคระวังนะระวังระวัง
โอ้เ
แล้วมันยิงใครเนี่ยเอามันยิงผมมันเล็งผมทุกคนมันเล็งผมเล็งผมโอ้ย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 จะตายแล้วดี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 
ใจเย็นใจเย็นตั้งใจเย็น อุ้ยเจ็บมากเจ็บมากตั้ง ดีมีใครเป็นไรใครเป็นไรโอ้ย
ดีเลยนัวมากนัวมากนัวมากไหนวะ โอเคโอเคเอ้ยกลับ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 
โอ้ยสุดหมาป่าหมาป่าร้ายไม่จริง
กลับไปกลับไปเอ้ยอะไรอะไรยังไม่ตายอีกเหรอมาป้ายไม่ตายเหรอ โอเคโอ้ยนี่เอ้ยไฮโลเจอไฮโลแล้วเจอไฮโล
ยังไม่ตายมันตีกับทันจิโร่อยู่มันตีกับทันจิโร่อยู่มันตีกับทันจิโร่
โอเค เอ้ยเราเข้าไปใกล้เราเข้าโอ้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 แรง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 พาลงมาตายพาลงมาตายพาลงมาตายไพ่
โอ้โอ้โอ้ โอ้
อย่าตีเลยโอ้ยตายแล้วตายแล้วพี่ตายแล้วตายแล้ว
โอ้ ตีผิด โอ้
เฮ้ยตีก่อนตีก่อนตีก่อน
ตายยังตายยังมาตายยัง
ตีก่อนตีก่อนโอเค
เรียบร้อย
เรียบร้อยโอ้โห
โอ้ 12 อสูรจันทรา
ข้างแรมที่สองนะ ใช่คือได้เพราะว่าบารมีทันจิโร่เลยโอเคเข้าแกโอเคอุ้ยตีเทียวตายเลยเหรอ
ทีเดียวตายครับเลือดเหลือหนึ่ง
เฮ้ย อ๋อ
เลือดเหลือ
นึกว่าโหดเกินอ๋อไม่ใช่นะตีเดียวตาย
ไม่
โอเคไม่ใช่วิ่งไปเจออากาศะอะไรนี้ไม่เอานะ
ภูเขานี้ โอ้ร้องเลยอย่างงี้ภูเขานี้มีอยู่แล้ว
อะไรสูงเจอไหวไหวอุ้ยสูงมือสูงมือเจอสูงมืออ้าวทันจิโร่ฆ่าไปแล้ววะ
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยผมโดนอุ้ยช่วยด้วยผมโดนยาบาดดีดขึ้นมาบนต้นไม้
เจออาคาสาจริงด้วย
ไอ้ตายอย่า
เจอโชไกเจอโชไกเจอโชไก
ไม่เอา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 อย่ากลัวเพื่อนอย่ากลัววิ่งก่อนวิ่งก่อนเฮ้ยแต่เดี๋ยวตัวให้ฉันจะช่วยว่ะโอเค
ไก
จะช่วยกินหน่อยโอเคสวยเอ้ย
อิโนโตะแล้วเหรอ
เมื่อกี้ผมก็เห็นอู้ผมก็เจออากาศะเหมือนกันว่ะเดี๋ยวนี้ฟาร์มอยากเป็นเสาหลักแล้วอยากเป็นเสาหลักได้ตบนัวนะ
ได้นี่มาด้วยบัตรดีบอนอาร์นิโกะ
เรา เอ้ย
ไม่ได้หรอ
ได้ไม่ได้
ผมจำชื่อปลาไม่ได้ว่ะ
ปานวายุเขาเบี้ยวเบี้ยว
อะไรวะต้องทำเสียงเหมือนไอ้นั้นด้วยไหมซาเนมิ
เอาทำได้ปานวายุกับบทท่าที่หนึ่งพายุหมุน
พายุหมุน
เดี๋ยวอุ้ยนี่เจอเหวด้วยนะอย่าลงไปนะอย่าไป
ไม่มีอะไร
เออทุกคนหายไปไหนกันแล้วขอทีพีโอ้ยเหวโคตรใหญ่เลย
นะ นี่ไงฝั่งนี้ไง
อันนี้อีกาใครอ่ะอีกาใครอยู่ตรงเนี้ย
ฟาร์มเหล็ก
ไม่น่าใช่ของผมนะ ผมน่าจะตายตั้งแต่แรกนะอีกามันคงไปเกิดใหม่ชาติหนึ่งแล้วนะเก็บแตงโมไว้กินแน่น แตงโมก็เอาอะตอนนี้อะ
เออหือนี่ไงของกินในฟ้าฟันหัวหมูป่าให้เลย
ขายได้ขาดเอามา
เออได้เนื้อย่างเลยเพราะมีดาบไฟนี่มาแบ่งเนื้อกันแบ่งเนื้อกันแบ่งอาหาร
โอเคโอ้โหได้เนื้อเผานี่ว่าดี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 เอาโอ้โหมันเยอะจังโอ้นี่มันน่าจะตีตลอดทางเลยไหมโอเคอุ้ย
ล่าสัตว์เลย
ข้างหน้านั่น
เฮ้ยบ้านอะไรอ่ะ
บ้าน ไอ้อะไรนะคฤหาสน์ผีเสื้อนะผีเสื้อ
อ๋อเฮ้ย
คาราโอะนะ
นี่ก็มีชิโนบิอะดิ
เฮ้ยไม่มีชิโนบุเรื่อง
ฮะ เราจะมีแค่หมูอย่างเดียวนะ
คนละเรื่องคนละเรื่องครับ
โอเคอุ้ยนี่เจอคาราโอแล้วน้องน่ารักมากนะสวัสดีคาราโอ
ขออนุญาตคนเจอเอาหมด
เจอหมด
เจอหมด
เจอหมดนะโอเคอู้นี่ไงนมปัง
ไอ้เจอเสื้
คนเจอเอาหมดนะ
อโกโจ
โอเคโอ้โห
ขอแวะหน่อยครับฮัลโหลสวัสดีครับ
คนนี้โคตรโจร
นี่ เจอเจ้าบ้านแล้วโคตรโจรขึ้นบ้าน
ขออนุญาตนิดหน่อยนะน่าจะมี
นี่ขออนุญาตมีเสื้อคลุมขออนุญาตมีเสื้อคลุมผีเสื้อ
เฮ้ย โคตรโจรขึ้นบ้าน
เอ้ย เนี่ยหมูมีทำยาด้วยทำยาปรุงยาได้นะถ้าอยากทำนะ
ไม่มีเตาเผาอ่ะ
ทำยานี่คุณตังทำไปแล้วนะในคลิปเป็นชิโนบุไง
ทูเพื่อน
โอ้ย ถูกต้องเฮ้ยมีน้ำผึ้งหลายขวดเลย ว้าว
ทูเพื่อน
โอ้ยตัง
โอ้ยเอ้ยโดนเฮ้ยคุณโดนแมงมุมกัดเหรอทำไมติดพิษโอ้โหไปแล้วเดินโดนกันหมดเอามีใครเอานี่ไหมเนี่ยเอาเนื้อเผาไว้ให้13อันในกล่องนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออจริง เออเสืออย่า
ในเสื้ออยู่ไหนอ่ะ
นี่เก็บมาแล้วเก็บมาแล้วเก็บมาให้แล้ว
ลืม
โอเคมาระหว่างรอนะเพื่อความท้าทายก็มืดเลยนี่มืดแล้
ชิวๆมาเอ ยเอาวะ
้ว
โดมะเกิดนะระวัง
เฮ้ยมีเลือดมุซันขอกินได้ไหมนี่หิวอ่ะ
คือไฮโลอ่ะตีไหมเนี่ยตังอยู่ข้างหน้าคุณ
สักหน่อยก็ได้สักหน่อยก็ได้ไปสักหน่อยก็ได้นี่เอาไปเลยเอาไปเลย
ทุกคนตีเลยผมทำอาหารอยู่ในครัว
โอเค สวยไม่เป็นไรฮะคุณทำไปเดี๋ยวผมนัวเองโอเคฟาร์มแปลงร่างแล้วฟาร์มแปลงร่างฟาร์มแปลงร่าง
โอ้ยไม่เกี่ยวนี่ ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
ฟาร์มแปลงร่างโอเค
โอ้โอ้
เดี๋ยวเดียว
โอ้
โอ้
จะตายแล้วตายแล้ว
ย
ไปล่างแล้วไปล่างแล้วฟีฟ่าตกเหมืองตัง
มันแปลงร่าง ตั้งตัวตั้งขึ้นมาก่อนอย่างอีกแล้วก็ท้ายโอเค
โอ
เรียบร้อย
้ ทุลักทุเลเนาะทุกคน
เดือดเลยนะโอเคไปต่อนะตอนนี้โอ้โหฝนตกด้วยว่ะจะมีอสูร
เสียใจให้
แต่ว่าถ้ากินเลือดจริง
เกิดสักตัวมั้ย
ไปเจอมุซันเอา
ต้องโดนชิโนบุ ฟันคอนะ
อุ้ยเจอข้างแรมที่โหดโอเคแต่มัน
ไหน
ไม่โหดหรอกอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกนี่โอ้โหมันคือมันไม่โหดหรอกมันไม่โหดหรอกสู้ได้ชิวอยู่ชิวอยู่นะ
ผมเจอ เข้า
โอ้ย
ชิวอยู่ชิวอยู่ชิวอยู่
เจอแล
ชิวอยู่หรือเป้ล่าจริงก็ไม่ชิวจริงไม่ชิวคุณป้าลุมหน่อยคุณป้าลุมหน่อยโอเคมาผมแข็งโอเคโอเคอู้แข็ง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 ้โอ้แหลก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 โอ้ยบอกมันจะปล่อยงูมาเยอะแหลกมากนะโอเคโอเคอู้มันเอาผมรัวมากเอาผมรัวมาก
วมา ดิ มาโอ ยตก โอ้ยหิวกินก่อนแล้วทุกคน เอาเว้ย
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเว้ย
ช่วย
โอ้ยโอ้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 ใครก็ได้ตีมาจากข้างหลังนี่ผมรอให้ผมรอให้มาโอ้ยมันข้ามมามันข้ามมา
ตี เอาตายหรือยังตายหรือยัง โอ้ยอยู่ไหน
มันข้ามมามันข้ามมาอยู่ในบ้านอยู่ในมุมมา
โอ้เข้ามาอยู่บ้าน
มันท้าทายมากมันท้าทายมากมัน
นี่ไงชิโนบุออกมาแล
มันเอาโอเค เรียบร้อ
้วออกมาเต้น
ยเอาจริงเลือดมันก็น่ากินเหมือน
เปลี่ยนชื่อคลิปไหม
โอเคไปกันต่อนะครับถ้าเจอข้างขึ้นก็น่าจะใส่ได้แล้วนะ
จริงไหมแล้วเราใส่กัน3คนเหรอ
ได้
มันก็น่าจะ
ถ้าเรากลับที่เขาสกิดีได้จะดีมากนะตอนนี้พวกเราวิ่งไปเรื่อยๆจนมาเจอกับเขาอีกครั้ง โอเคว่าอู้นี่ไงบ้าน
โอ้ยนี่บ้านใคร
เจอแล้วอุ้ยแต่เป็นบ้านใครวะ
ช่างมันเถอะขออนุญาตคนเจอเอาหมด
แต่เหมือนกับบ้านนี้จะไม่
โจรขึ้นบ้าน
จะไป
แต่หลังนี้ไม่น่ามีของปะ ของไม่เยอะ
มีนิดหน่อยปกติมาเอาเสือแล้วก็น่าจะมี
อ่า
นิดหน่อยปะไม่เป็นไรแต่ว่าอย่างน้อยนี่เรากลับมาเขาสกิลเลยเว้ยผมว่าตอนนี้
เสืออาจจะได้ ไปดีกว่าผมพกถ่านไปเผื่อได้ปิ้งอาหารกินกัน
เป็นคนเอาทานนะ
เป็นคนเอาถ่านนะครับผม
ไม่ก็ทานโอเคตรงนี้ไม่เจอตัวอะไรดีๆเลยว่ะเว้ยเจออันนั้นใครอะ Serpent Demon ใช่เจอแล้วอุ้ย
โอ้
เฮ้ย
คือเป็นอาชิระแล้ว
ตังได้เป็นเสาหลักแล้วโอ้ my god
โอ้ my god คือไม่แล้วประเด็นคือเมื่อกี้ไม่ได้ฆ่าเลยนะมันอยู่ดีๆมันก็ขึ้นเองนะเอาเว้ยเอาเว้ยมาตอนนี้ไม่เป็นไรทุกคนผมแบกเองเพราะว่าที่
เลเวลอาชีระ ได้เลย
มันลดอย่างนี้เพราะว่าเวลมันไม่เท่ากันนะท่านผู้ชม มันก็เลยอาจจะเจ็บกันนิดหน่อยนะ เฮ้ยตอนนี้ไม่
อ้า
นี่มาแล้วสอง
ว เอ๊ะแล้วเราอยู่ไหนนะ
แล้วมาแล้ว โอเคผมนี่คุณเข้าได้แล้วนะผมเป็น
โอ้ สักทีเว้
พชานะสวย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 
ย
นี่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 เจอแล้วเจอแล้วนี่นี่ไคคุ
เฮ้ย อะไร ใครคู่
ไคคุไคคุ
อ่า
ว้าวโอเคอยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยววิ่งมาวิ่งมาเดี๋ยว
มาดิ มา
โอเคโอเควันนี้จะแล้วได้ไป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 ลุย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 ใครคุก
ใส่เลยใส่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 
ไหนวะเนี่ยข้างบนข้างบน
แม่งเอ้ยเสสวัสดแล้วเสสวัสดคนเดียวตัวเดียวเอาหมดตัวเดียวเอาหมด้
โอ
เอาหมดไปไหนแล้ววะไหนแล้ววะ
ตายไหมตายไหมอยู่นี่ข้างล่าง
เอายังไม่ตายไม่ตายโอเคตายยังว่ามันพุ่งไปพุ่งมาพุ่งไปพุ่งมา
ยังเอ้ยอสูร
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวโอเค เฮ้ยโอเคอู้มันแข็งจังวะแต้มแล้วแต้มโอเคโอเคสุดท้ายจบ
มุ่งมั่นมุ่งมั่นมุ่งมั่น
จบ
ได้ยังอ่ะได้ยังอ่ะได้ยังอ่ะ
โอเคเรียบร้อย
มาเว้ย
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
เฮ้ย ผมได้ดาบไคยาคุมาด้วยเป็นไงใช้ได้ทุกกระบวนท่ากระบวนท่าที่หนึ่งอะไรไม่เกี่ยว
นี
โอ้ไรประโยชน์อะโอเคอุ้ยเนี่ยถุงมือโอเคขอเตียถุงมือกันแล้วกัน
่ โอ้ยไม่พักเลยอ่ะ
เรา เหมือนเรายังไม่ได้เตียถุงมือเลยปะ ได้แต่ตีไปแล้ววะ
ยังไม่ได้ตีเลย
ยังไม่ได้เลย
ยัง
แต่ไม่โอเคอุ้ยเนี่ยเจอแล้วเจอกิโกะกิโกะเกิ
ตาม
โอ้ย
โกะว่ะ
โอ้
กิโกะกิโกะก็เอาเลยกิโกะเอาเลยเอาเลยเอาเลยโอ้โหนัวมะนัวมะนัวมะ
มัดเลยโอ้ยไอปลามาแล้ว
มาแล้วมาเลยใส่เลยอุ้ยมันหนีมันหนี
ไหน
มันหนีมันหนีมันหนีโอ้แล้วติดพิษติดพิษติดพิษมันอยู่แถวนี้แหละอยู่แถวนี้แหละอยู่แถวนี้แหละ
มันไปไหนแล้ววะ นู่นเจอแล้ว
นี่
นี่อยู่นี่
โอเคเอามันเอามัน มันวับหนีว่ะเอ้ยเราดักเราดักนี่
มีวัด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 
เราเป็นแผนเป็นแผนคนละมุมคนละมุมนี่มาผมเองผม
ดักอยู่
โอ้ติด
เองอันนี้ผมเองอันนี้ผมเองหนีมา โอเคโอเคอุ้ยอุ้ยผมได้มาแล้วผมได้มาเปิดปลาเลยแล้วกันนี่แม่งพุ่งอย่าง
นี่นี่นี่
เออดิฟ้าไม่ตีเองทำไมวะโอ้ยนี่เจอโอ้ยติดพิษตายแล้ว
ไวอ่ะ พุ่งอย่างไวโอเคโอเคมันนี่มันเจ็บแล้วเจ็บแล้วโอเค แปลงร่างแปลงร่างแปลงร่างไปแล้วไปแล้วแปลงร่างแปลงร่างแปลงร่างโอเคโอเคไปไหนวะ
วิ่ง ว้าว
อยู่นี่อยู่นี่นี่ลุมมันลุมมันจะตายแล้วนะนิดเดียว
นี่นี่นี่
อะไรนี่เออเอาดิ
โอ้
อ้าว
เอา
โอ้ อะไรครับเนี่ย
อะไรเนี่ย
ผมเอง
ใคร
เราจะเลือกทางไหน
ไม่เป็นไรเรามัน
กูเอง
โอเค
นัวมันนัวมันนัวโอเคอุ้ยเนี่ยเจอแล้วเจอฮันกูว่ะดูดิฮันกูดูดูน่ารักมากคือมันเตี้ยอุ้ยโดมาโดมาโด
โอ้ตัวจิ๋ว จิ๋ว
ฮะ
มาฟ้าเห็นไหมขวามือโดมาอุ้ยฮันกูสองตัวเลยเหรอเราตีแล้วไปโอเคปะตีแล้ว
โดมะเลยเหรอ ไปคุยกันก่อนเพื่อน
ใช่ใช่
วิ่งเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาจากไหนมาจากไหนใจเย็นใจเย็นโอเคตีก่อนตีก่อน
โอ้ย เดี๋ยว
ตีตีตี
ตี
เอาละเว้ยเอาละเว้ย
โอ้ยนี่มันมาหลายตัวกันปลามันมาหลายตัวกัน
ปลาไม่เกี่ยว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 
เฮ้ยเอาไม่ใช่ไอ้เชี่ยมันมาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวนี่
เดี๋ยว นี่ไม่ใช่ปลาธรรมดา สามตัว
โอ้ตามตัวโอ้ my god เอาไปก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อนถอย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 ทุกคนถอยทับทุกคนถอยทับอย่าตายนะคือมันระเบิดเว้ยมันระเบิดไม่ใช่หรอก
สามตัว อ๋อระเบิด
มา เอาก่อนเอาก่อน กูว่าอยู่ปลามันมาจากไหนวะอย่างเยอะเลย
เออ
ข้างบนต้นไม้ต้นไม้
โอเคโอ้ยเนี่ยแต่ว่าตอนนี้เอาอันนี้ก่อนนะโอเคให้รอมันมาล่อมาล่อมาล่อมาให้มันมา
แปลงร่างแล้วแปลงร่างแล้วแปลงร่างแล้วแปลงร่างมันโมโหแล้วมันโมโหแล้วมันโมโห
ให้มันวิ่งมาให้มันมา
เฮ้ยมันโมโหเอามาดิ
โอ้โหมันมาแล้วมันมาแล้วเออโอเค
เออตายแล้วเว้ยเอ้ยยังไง
โอเค โอ้ยเยอะยาก
ไม่ได้
ทำไมมัน
ทำไม
ตาย
ระเบิด
เอาทันกูก่อนได้นะผมว่าถ้าไอ้นั่นมันโหดเกินก็ขึ้นมาดีๆไปงั้นตีเลยแล้วกันอุ้ยมันหนีมันหนีมันหนี
เราขุดเราขุด โอ้
ว้าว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มันหนีโอ้มันมาแล้วมาแล้วโอเคโอเคมาแล้วตอนนี้รวมร่างแล้วโอ้โหระวังนะ
ระวังเพนมาแล้ว
ระวังสายฟ้าระวังสายฟ้า เราต้องหลบใต้ต้นไม้ต้นไม้นี่
หลบเลยว้าเราไม่พ้นหลบ
เออการฟ้าผ่า เดี๋ยวไม่ได้นัวนัวนัวไปเออไอ้นี่มันไม่เท่าไหร่หรอกไม่เท่าไหร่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 
เฮ้ยปีศาจกับป่ามาแจมได้ไงวะ
โอเคโอเคแต่ดูเลือดด้วยนะดูเลือดด้วยดูเลือดได้ โอเคลุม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 ไหนวะอยู่ไหนวะ
ว้ากูตายกูตาย
ป่าอุ้ยนี่เจอเนสโกเฮ้ยนี่เราทำใช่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 เราเอ็นชั้นดาบเอ็นชั้นดาบนี่อุ้ยอันนั้น
ไปชั้นดาบก่อนนะ นี่
คืออะไรคืออะไรคืออะไรนี่เป็นการเสริมแกร่งเสริมแกร่ง
อ๋อ
โอเคอุ้ยเฮ้ยเจอเกโกแล้วเจอเกโกแล้วโอ้เจอแล้วเจอเกโกแล้วนะ
โอ้ย ลากมาลากมาตรงนี้มีกิวเมลากมาลากมาเร็วเร็วเร็ว
เจอโอเคโอเคโอเคแต่เดี๋ยวอุ้ยตอนนี้ไม่แต่ตอนนี้มันตีกับน้องคาราโออยู่เอาจริงนะร่างแรกมันไม่เท่าไหร่หรอกเว้ยแต่มันจะไปไอ้ร่างร่างท้ายตอนนี้คุณมาช่วยผมก่อน
มา
ลากมาหาเกียวเมดิลากมาหาเกียวเมเลย
โอเคไปไหนแล้ววะเดี๋ยวอุ้ยผมค่าดีไงค่าดีไงขังน้องคาราโอ
เฮ้ยจะเช้าแล้ว
นี่นี่นี่โอเคอุ้ยผมได้ทำพาเวนเวิร์ดได้ทำไมเนี่ยเอามาทำไมไม่รู้เออโอเคโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่โอเคอุ้ยระเบิดแล้วระเบิดแล้วเฮ้ยเราถอยเราถอยถอยโอเคเราให้ท่านเขาสู้ไปก่อนให้เลยครูช่วยสู้หน่อยเออโอเคโอเคนี่เดี๋ยวนี่เราแอบมีแจมแจมนิดหน่อยแจมแจมนิดหน่อยอุ้ยระวังระเบิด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 
ต้องพึ่งท่านนี่เราเองก็เป็นเสาหลักเราเองก็เป็น
อุ้ยนี่ โอเค
25แล้ว 25
เสาหลัก
แต่
แล้ว 25
ทุกคน
มันก็ไม่ตายได้
แล้ว
เราเองก็เป็นเสาหลัก
ต้อง play safe ได้ก่อนอยู่ไหนแล้วโอเค
โอ
เรียบร้อย
เรียบ
้ยเราเองเป็นเสาหลักเป็นไงเราเห็นไหมล่ะ
เธอฮันกุอีกแล้วเอ้อุ้ยฮันกุหนีฮันกุหนีผมฮันกุหนีผมโอเค
เฮ้ย
แล้วบอก
มาแล้วมาแล้ว
โว้
โอเคพวกคุณอยู่ไหนเนี่ยคุณอยู่ไหนเดี๋ยวกันโอเคไม่เป็นไรพวกคุณยังไม่มาไม่เป็นไรไม่มาผมเอาให้ก่อนเอาให้ก่อนเฮ้ยตอนนี้นัวมากนะตอนนี้ผมนัวมากอืออืออือมันอยู่ท่ามกลางท่ามกลางอุ้ยผมไม่รู้ว่ามันจะ
เราอยู่กันสองคน
ยังไม่เจอเราเจอ
เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจอแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเห็นดันอยู่ในฟ้ามาโอเค
เจอแล้วเจอแล้ว ไม่เจอไม่เจอ
โอ้เจอแล้ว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 
โอเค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 นั่นแหละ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 โอ้ยผมจุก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 เดี๋ยวดูสวยฟ้าสวยฟ้าอือหือโอเคโอเค
อืม
โอเคสวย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 ตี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 อุ้ยระวังตายระวังตายระวังตาย
ไอ้ผีฟ้าผ่า
ระวังเลือดระวังเลือดระวังเลือดคนสามัคคีสามัคคีคือพลังสามัคคีคือพลังไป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 โอ้โอ้โอ้โดน โดนทุกดอกเลยว่ะมีสามคน
เฮ้ยหน่วยพิฆาตอสูรมาเต็มเลย
นี่เรามี เรามีหน่วยพิฆาตนี่อะไรนะ
หน่วยพิฆาตเต็มเลย
สละชีวิตเพื่อเสาหลักชีวิตเพื่อเสาหลักแปดแปดแล้วสุดท้ายเรียบลง
แบบเรียบร้อยตายแล้ว
เอาเว้ยตายยัง
ตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เอาเว้ยเอาเว้ยไม่ไกลเกินเอื้อมอีกสามตัว
โอ้เนี่ยอสูร
มามามาต้องแยกย้ายกันหาทุกคนเผื่อมันจะมีชัยไปกว่าครึ่ง
อืมชึบชึบโอ้ยนี่นี่ไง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 คาใส่นี่คาใส่นี่คาใส่นี่ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
เอ้ย ตรงนี้มันจะมี อะไร ไหน ไหนโอเคโอ้นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอ้โหอุ้ยอุ้ยเลือด
นี่ไงนี่ไง
ว้า
เลือดเลือดลดไปเยอะเลือดเยอะทุกคนทุกคนถอยก่อนระวังระวังระวังอู้อ้าวมันเอาผมว่ามันเอาผมว่าสู้ตรงต้นไม้มันสู้ยากเหมือนกันนะ ระวังระวังระวังทุกคนระวังมีลูกมีรับมีลูกมีรับโอเคอู้อู้อู้แต่ว่าผมมองไม่เห็น
ลากไปที่โลงหน่อยปะ มีที่โลงปะ สเกลไม่เกี่ยวอะ
มองไม่เห็นมองไม่เห็นโอเคอุ้ยมันขยับจอมเวทจอมเวทมันขยับจอมเวทป่ะขยับจอมเวทมาดิมามันจะมาใช้หมัดจะหมัดจะมวยมันจะหมัดจะมวยอย่างเดียวเลยนี่โอเคระวังนะระวังระวังระวังโอเคโอ้ย
อยู่บนฟ้าอยู่บนฟ้า เออเอาระวังเอาระวัง
ลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้ว
โอเคนี่เนี่ยเอาอยู่เอาอยู่อยู่ตอนนี้โอ้โหเลือดเหลือครึ่งนึงนะมันอุ้ยระวังเลือดระวังเลือดสวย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 ระวังแม่งเอ้ยตีทำไมตีทำไมเนี่ยตีเพื่อนเราทำไมฮะตียัดยัด
โอ้ มันตีผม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 
ยัดอยู่
ยัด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 โอเคตอนนี้ผมจะขาดแล้วผมจะขาดแล้วกินให้อิ่มกินให้อิ่มเสมอห้ามท้องว่างนะห้ามท้องว่างโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่
นี่ไงนี่ไงผมตีผมตีผม เฮ้ยหัวขาดแล้วหัวขาดแล้วหัวขาด
เฮ้ยหัวมันขาดแล้วหัว
โอเคหัวขาดแล้วขาดแล้วโอเคสวยสวยสวยโอเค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  ยอมแพ้เถอะฮาคุจิ
ตายได้แล้วมั้งตายได้แล้วมั้งเฮ้ยกลับ
คุณฮาคุจิยอมแพ้เถอะกลับไปหาเมียไป โอ้ยเชียว
ไปหาเมียว้ากูแตกกันหมด
โอ้
มีเหล็กไหนหรือเปล่าไม่รู้ระวังระเบิดระวังระเบิดโอเคตอนนี้เลือดมันเหลือ60นะฮะ
ยัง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 
ยัง อีกนิดหนึ่ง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 อีก
ใส่อยู่ใส่ให้ใส่
โอ้
นิดหนึ่ง
โอ้
โอเค
ยังยังขาดแล้วขาดแล้วขาดแล้ว
ขาดแล้วโอเคถอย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 ทุกคนถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนโอเคให้มันสำนึกหน่อยให้มัน
กิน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 
สำนึกกลับไปหาเมียไปกลับไปเมียไปมองใครมันจะไม่โอ้ยเสียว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 ทุกคนระวังระวังโอเคโอ้โห
โอ้ย
เรียบร้อ
เรียบร้
เรียบร้อยไหม
ย
อย yes ได้แล้วนะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เฮ้ยก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่าโถ โอเควันนี้จะให้เราเจอโดมาแล้วมาเว้ยโดมามาแล้วนี่ใส่เลยนะใส่เลยใส่เลยโอเค
ไหนไหน โอ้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 ไปหาจิโร่ว่าไปหาจิโร่ทันจิโร่ทันจิโร่อยู่ข้างหลังทันจิโร่ข้างหลัง
เรามี 3 คนเราอย่าไปกลัวเราอย่าไปกลัวโอเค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 ทาจิโร่โอ้ยโอ้ยเลือด
อ้าวกูตายอย่างรวดเร็วอี
โอ้
นี่มาเลยโอ้ยมันใกล้แล้วมันใกล้แล้วมันใกล้ตายแล้วทุกคนครึ่งเดียวระวังระเบิดนะเอ้ยระวังระวังระวังอันนั้นมันระวังอุ้ยระวังโลตัสระวังโลตัส
เออ รอแข่งแล้วแข่ง
โอเคโอเคโอ้
โอ้ยดอกไม้
โอ้
ระวังแข็งระวัง
มัน
โอ้
แข็งระวังแข็ง
โหดดอกไม้
โอ้
ระวังแข็ง
มันแรงดอกไม้มัน
โอ้โอ้
นี่มันเอาผมมันเอาผมมันเอาผ้มถอยถอยถอยทุก
แรงจริงโอ
โอ้เจ็บปวดจังเลย
คนถอย ทุกคนถอยทุกคนถอย
ถอยอยู่ถอยอยู่ถอยอยู่
เจ็บปวดจังเลยโอ้โอ้
ถอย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 โอ้โอเคสวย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 โอ้ยมันเอาผมมันเอาผมเอาผมอยู่โอเคมีไหนวะ
โอ้
ห้ามอยู่นิ่งห้ามอยู่นิ่ง
รออยู่รออยู่
ไม่เคยอยู่นิ่งไม่เคย
ห้ามอยู่นิ่ง
โอ้มัน
อยู่นิ่ง
ห้ามอยู่นิ่งห้ามอยู่นิ่งห้ามอยู่นิ่งโอเคโอเค
ว้ามันดักหน้าว้ามันดักหน้าว้ามันดัก
กั้นหายใจไว้กั้นหายใจไว้
โอเค กระจายใจ
กั้นหายใจแล้วกั้นหายใจอยู่กั้นหายใจอยู่
กระจายมันจะเข้า
อย่าหายใจ
ไปปอด 20 20แล้วก็
ตีตีตี
สุดท้ายเรียบร้อย
รออยู่
โอ้ ตายยังตายยัง
ตายแล้ว
โอ้ไม่เอา
โคตรนัวว่ะ
โอ้ยกั้นหายใจแล้วจะใช้ปานยังไง
เฮ้ยใกล้แล้วเว้ยใกล้แล้วเว้ยแต่จริงก็เหนื่อยเหมือนกันนะโอ้ยอุ้ยเจอแล้ว
โอ้ ตังนู่นนู่นนู่นตัง
เจอแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันเอาแล้วมันเอาแล้วมันเอา
ตังมาแล้วตังมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยมันแรงนะแรงนะ
อู้เลือดหายไปครึ่งนึง หายไปนิดนึงหายไปครึ่งนึงเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ทันตั้งตัวเลยยังไม่ทันได้เตรียมใจ
ตังตังของแรงของแรงอันนี้ของแรงตังอันนี้ของแรงของแรงเล่นดีไม่ได้
ยังไม่เตรียมใจเลยโอเคอู้แรงมากแรงมาก
โอ้โอ้มันตามผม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 
ระวังระวังตาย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 โอ้ยแต่ยาบ้าผมโดนยาบ้าคือโบไปไหนละอยู่นี่อยู่นี่โอเคอู้จันจิโร่ให้จันจิโร่ช่วยนี่จันจิโร่ปันตะวันระวังนะ
นู่นนู่น
ผมที่หลงทางผมที่หลงทาง
ระวังตาย ระวังตายระวังตายไม่เป็นไรคุณวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาตอนนี้กำลังนัวกำลังนัวให้เราส่งตัวเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเว้ยเอาเว้ยเว้ยระวังเลือดระวังเลือดโอ้ยโดนพุ่งมาทำไม
ไป มาแล้ว เฮ้ยโซโล โซโลคุง
เอาเชียร์ทันจิโร่ตีผมทันจิโร่ตีผมทันจิโร่ตีผมเดี๋ยว
โอ้ตามผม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 
อะไรวะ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 
ทันจิโร่เอาไม่หยุดเลยวะผมวิ่งก่อนผมวิ่งก่อนผมวิ่งก่อนโอเค
โอ้นี่แหละไฮจิโร่สามตัวลุมไฮจิโร่สามตัวลุมแปลงร่างแล้วแปลงร่างแล้ว
โอ้ ได้อยู่ได้อยู่อย่างนี้ได้แล้วได้แล้วทันจิโร่สามทัน
ไปแล้วรอไปแล้วรอ น่าอยู่
อยู่ตรงผม
จิโร่
แถวนี้นะ
เนี่ยอยู่ตรงผมอยู่ตรงผมไล่ผม
สามเลยเหรอวะ
เดี๋ยวเอ้า
โอ้
เอาตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
ทันจิโร่3ตัวให้มันตายเถอะ
เฮ้ยโอ้โห ถือว่าดีนะมางั้นตอนนี้ก็เหลือแค่ตัวเดียวแล้วนะครับผมคือเมื่อกี้แม่งทันจิโร่ไล่ผมเดียวเลยโอเคมาทำมันนอนดีกว่าทุกคนทำนอนกลางคืน มืดยังวะ
มืด
ทำไปแล้ว
มืดแล้ว
แล้ว
ผมว่าคืนนี้จะมาแล้วนะมูซันโอเคอุ้ยนี่ไงมาแล้ว
การตามหาอันยาวนานนะครับผม
โอเคแต่ประเด็นคือมันอยู่ตรงไหนเนี่ยโคตรอันตราย
ไม่กลัวเลย
อันนี้ของแรงอันนี้ของแรงอันนี้ของแรง
ของแรงเจอแล้วนะครับผมเดินอยู่ข้างหน้าผมเลย
ไหน เฮ้ยอย่าเพิ่งใส่อย่าเพิ่งใส่อย่าเพิ่ง
สุดท้ายแล้วทุกคน
โอ้ไมเคิลแจ็คสันเหรอ
โอ้ Avenger Assemble เฮ้ยตี
Assemble
ไปผมนะอู้ถอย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 ดีก้ว่า
เล ยโอ แรงแรง
โอ
ถอยดีกว่า
แรงที่สุดเลย
ถอย้ดีกว่าถอยดีกว่าระวังระวังอันนี้มันแรงจริงอันนี้มันแรงจริง
ทีเดียวขึ้นต้นไม้เลยทีเดียวขึ้นต้นไม้
อันนี้มันแรงจริงอันนี้มันแรงจริงนะโอ้มันต้องระยะไกลว่ะ
โอ้ถ้าตีไกลๆเลยอะ
ลืมไปตัวใช่ตัวนี้มันต้องตีไกลโอ้ระวังระวังอย่าให้เลือดหมดอย่าให้เลือดหมดเขียนเอาผมมาเล็งผมมาเล็งผมมาเล็งผมโอเค
มาแล้ววะ
ดีโอเคอุ้ยแต่มันเดินช้า
ค่อยๆสะกิด
เดินช้าเดินช้าอยู่เดินช้าอยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใครเจ็บถอยใครเจ็บถอยอู้ใครเจ็บอู้
ใครเจ็บก็เจ็บกันทุกคนนั่นแหละ
เจ็บประเด็นคือเจ็บทุกคนโอเคเปิดมา
ได้
มาแล้วมาแล้วจิมูมาแล้วเว้ย
พักพวกแล้วได้
ไป
จิมูมาแล้วโอเคอู้เปลี่ยนร่างแล้วเปลี่ยนร่างแล้วนี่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 
พักพวกแล้วได้พักพวกแล้วเอ้ยมันแปลงร่างแล้วยัง เสร็จแล้ว
ไป
โอ้จิมันอะไร
ไปแล้ว โอ้
มันจบตรงนี้แหละนี่แหละอยู่ไหนวะไหนวะ โอ้ยระวังมากโอเคอู้เจ็บอู้อู้ครึ่งนึงครึ่งนึงโอเคตอนนี้เป็นใกล้ตายแล้วนิดเดียว
นั่นไงได้ไงหลังต้นไม้หลังต้นไม้ โอ้ยโอ้ยเอ้ย โอ้ย
นี่
นะโอเค
จะตายแล้ว
ไม่มาเดี๋ยวขอโอเคอู้อู้เจ็บผมรออยู่ผมรออยู่ผมรออยู่ผมรอให้นะรอให้นะอุ้ยมาแล้ว
ตีอยู่ตีโอ้เข้าใกล้ไม่ได้เลยวะ
ตี
คาราโอแคนแคนกูแคน
คาโลมาคาโลมา
กูแคนกูแคนจะได้ทันจิโร่ทันจิโร่ช่วยหน่อย
โอ้ติดพิษติดพิษ
160 160 จะตายแล้ว 160
โอ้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 ผมวิ่งอย่างเดียวผมวิ่งอย่างเดียวตอนนี้วิ่งอย่างเดียวไอ้เหี้ยไอ้ใครผลักวะผลักวะโอเคโอเคทันอยู่ทันอยู่วิ่งอยู่นะตอนนี้ไม่ทันใกล้ตายแล้วนิดเดียว
เฮ้ยหน้ามันตีนะ เฮ้ย
นี่
จะตาย
หัวทัน
นี่หนี
แล้วตายแล้ว
จิโร่ดัง
หนีวิ่งฉันหนีหนีโอเคตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ตายแล้ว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 
ตายยังตายยังนิดเดียว ห้าโอเค
ตายแล้วโอเค
อาบัตตะขา
โอ้โ
โอ้ ยโอ้ย
โอ
ห
โอ้ยโอ้้ยปีสู
ดีดีนัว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 
เฮ้ยกิยูจะมาไล่ตีกูทำไมไอ้เหี้ย
โอ้โหโคตรนัวเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มันอสูรทันจิโร่อสูรทันจิโร่เดี๋ยว
ไฮโลดีมอน
เฮ้ยอสูรทันจิโร่อสูรทันจิโร่เกิดพอดีเลยอสูรทันจิโร่เกิดพอดีเลยเห็นปะ
มึงเป็นอะไรกับกูมึงเป็นอะไรกับกู ตายหาหมดแล้วอ๋อ
โอ้มันอยู่นู่นอยู่นี่มันอยู่นี่เฮ้ยมันตายมันตายได้นะตายเอาเว้ยเอาเว้ยไหนมาแล้วไหนมาแล้วก็เอาให้สุดเอาให้สุดโอเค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 นี่เดียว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 โอเค
นี่นี่นี่ เราตายได้เราตายได้เราตายได้ เออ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  อืม
ไปพักเหรอไปพักงานไปพักมาดิ
ไหน
เราไปพักเฮ้ยระวังโอ้โห
มา
เกือบแล้วนะนิดเดียวนิดเดียวเอาให้จบ
กินเลือดเลยไหมล่ะกินเลือดเลยไหมล่ะกินเลือดเลยไหมล่ะ
เอาให้จบ ไปไม่อันนี้ก็เกินอันนี้ก็เกินไป มันก็ตีอย่างเดียวเลยนะ
16 16 14 14 14
โอเคโอเคโอเคโอ้โห
เรียบร้อ้ย
เรียบร อย yes โหดูทันจิโร่โอ้โหดูเลือด
Finally, finally,
โอ้โหตาแดงเลย
finally.
โคตรโคตรนัว
Just finally, man.
นี่ลุงสางพอดีเลยนะโอเควันนี้ก็สำเร็จแล้วนะครับผมสับ challenge ของเรานะเป็นยังไงบ้างก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะ
เรียกว่าสำเร็จดีไหมทุกคน
ถือว่านัวเลยครับแล้วก็สวัสดีผมด้วยที่ขอตัวลาไปก่อนแต่ก็ชอบใจลืมกดไลค์ก็
ช่วยกันโหวต
subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการที่ไปด้วยนะครับ
บ๊ายบายงาน ไหวจริงกัน
ไว้เจอกันข้างหน้าตอนนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมบายจ้าบ๊ายบา
สวัสดีครั
บ๊ายบ
ย
บ
าย